คณะสงฆ์กราบสักการะพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมกันเด้อ เดี๋ยวญาติโยมจั่งกราบทีหลังเด้อ เตรียม ดอกไม้มันบัง ครับ เตรียมกราบ เอาญาติโยมเตรียมกราบหลวงตา เอาให้นั่งซะก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะฟ้าวซั่น โอ้ย ฟ้าว อาตมาก็ฟ้าวคือกัน เฮ็ดหยังก็บ่ถืก หัวใจมันเต้น <laughs> ไผทันได้กราบหลวงตาแหน่ แต่หลวงตามา น้อมจิตน้อมใจเด้อ บัดนี้เด้อ กราบพระคุณหลวงตาพร้อมกันเด้อ เอาเตรียมกราบ เอา ต่อไปก็สิได้เป็นทำพิธีทอดถวายเนาะ ให้เจ้าภาพเนาะ จุดเทียน หลวงพ่อ
ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรเนาะ ทุกฝ่ายพร้อม วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนาจิตจาธร ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ก็มีทางคณะญาติโยม ปีนี้มีพ่อวินัย แม่พรพิษ องค์โท พร้อมกับลูกๆ หลานๆ ญาติพี่น้องทุกฝ่าย ได้เป็นเจ้าภาพ อันนี้เหลียวไปก็เห็นคุณพ่อสุภาชัย โพสุ เพิ่นมาทางหลังหรือว่า <laughs> เห็นแล้วเห็นดังก็ดีนะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ เมื่อวานเพิ่นทอดผ้าป่าอยู่บ้านท่าบ่อ โอ้ อนุโมทนาบุญนำหลายๆ วาน <laughs> ม่วนคือกันเด้อมื้อวานนี่เนาะ ทุกอย่างพร้อม ฉะนั้นก็ขอเจริญพรคุณพ่อวินัย วงศ์โท จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ยอด ทำหน้าที่ไปยอด
แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเรนะ สุคะติง ยันติ สีเรนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเรนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ขอเชิญพ่อยองแม่พิษมายกผ้าเด้อ เอา พี่น้องผู้ใดมีผ้ามีหยังก็ยกไว้เด้อ
ค่ะ นี่หนึ่ง
อ๋อ
เอามาจับ
เดี๋ยวอีกไตหนึ่ง ไปอีกไต มาอีกผู้หนึ่งว่านี่ ยังอีกไตหนึ่ง มาไว้ก็ได้
ตุผ้าใกล้ๆ น้องก็น้อง ตุข้างๆ เอาดอก
อ้าว ตั้งจิตตั้งใจเด้อ กล่าวคำถวายผ้ากฐินร่วมกัน
หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต บุพพภาคะนะมะกะรัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
ภันเต
ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะทุสสัง
กฐินะทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงได้โปรดรับ
จงได้โปรดรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ปู่ย่าตายายและลูกหลาน
ปู่ย่าตายายและลูกหลาน
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
หลวงพ่อวัชรพล
หลวงพ่อวัชรพล
โอภากโร
โอภากโร
คุณปู่เที่ยว
คุณปู่เที่ยว
วงโท
วงโท
คุณย่าตังหุย
คุณย่าตังหุย
วงโท
วงโท
คุณตาศูนย์
คุณตาศูนย์
อินทิจันทร์
อินทิจันทร์
คุณยายพรหมมา
คุณยายพรหมมา
อินทิจันทร์
อินทิจันทร์
นายธีรพงษ์
นายธีร พงษ์
แสนอุบล
แสนอุบล
นายเดเนียล
นายเดเนียล
มาเวนนี่
มาเวนนี่
พร้อมทั้งบูรพชน
พร้อมทั้งบูรพชน
บูรพาจารย์
บูรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
และเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อ
ในกาลทุกเมื่อ
ตลอดไป
ตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ
จงทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ เอา ใครมีผ้าไตร เอาผ้าไตรมาถวายก่อนเด้อ เอาผ้าไตรมาถวายก่อน ผ้าไตรก็ได้ ผ้าสบงก็ได้ ผ้าผืนเดียวก็ได้ ค่อยๆ ทยอยมา ปัจจัยไทยธรรมบริวารอย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่ง เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นั่งก่อนจ้า นั่งก่อน ส่วนที่เป็นบริวารเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวให้คณะสงฆ์ท่านได้อุปโลกน์ผ้ากฐินก่อน แล้วค่อยนำมาถวายทีหลัง เบิดแล้วบ่ ผ้ายังอีกเนาะ เอาม่ง ม่งมา สุดท้ายแล้วบัดนี้ เอาสาธุพร้อมกันดังๆ มึงดู เอาต่อไปคณะสงฆ์จะได้อุปโลกน์ผ้า